สวัสดีครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ เจอกันวันนี้พี่น้องยี่สิบสามมิถุนายนพี่น้องครับ วันนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี มาเรื่องของรากตะขาบพี่น้องนะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ชอบ ชวนชมรากตะขาบหรือชวนชมที่โชว์โขดโชว์รากนะครับพี่น้องครับ สำหรับไม้ที่ผมปลูกไปพี่น้องครับสองวันก่อนนะครับ เมื่อวานได้การถอนขึ้นมาอีกพี่น้อง ไม้ต้นนี้เพิ่งจะปลูกไปพี่น้องครับนี่ ต้องถอนขึ้นมานะครับ ตัดแต่งรากใหม่หมดเลยพี่น้องนะครับ ก็ไม่สวยเท่าไหร่ เนื่องจากกระถางมันแตกพี่น้องครับ ก็เลยจะต้องถอนขึ้นมานะครับ ถอนขึ้นมาเลยนะครับผมก็แต่งรากเรียบร้อยแล้วแหละพี่น้องนะครับนี่ แต่งรากแล้วนะครับ ไว้รากเขา นิ่มก่อนพี่น้องครับนะแขวนไว้ก่อนให้รากนิ่มก่อน เวลาปลูกผมก็จะดัดให้มันตรงหมดเลยนี่พวกนี้นะครับพี่น้องครับนี่ดัดออกไปข้างๆนะครับ เดี๋ยวก็ตรงเองพี่น้องนะครับ รากตะขาบนะครับ พูดถึงเรื่องรากตะขาบพี่น้องครับหรือว่าไม้ที่เราต้องการโชว์โขดโชว์รากนะครับพี่น้องครับ สิ่งที่ต้องระวังมากๆเลยนะครับ สิ่งที่เราควรระวังพี่น้องครับยามใดที่เราเอาลงปลูกเรียบร้อยนะครับพี่น้อง อย่างเช่นไม้ต้นนี้พี่น้องครับนี่นะครับ หรือจะเป็นต้นนี้พี่น้องนะครับ สิ่งที่ควรระวังเรื่องของการโชว์รากโชว์โขดนะครับพี่น้องครับก็คือแสงแดดนะครับพี่น้อง แสงแดด วิธีการคลุมแบบนี้ก็ได้ผลดีนะครับพี่น้องครับ ถึงเวลาก็ต้องเอาออกนะครับพี่น้อง และอย่างที่สองพี่น้องครับถ้าเราไม่ ไม่คุมแบบนี้พี่น้องนะครับ เราก็ต้องใช้น้ำรดทุกวันนะครับพี่น้องครับ ใช้น้ำรดพี่น้องนะครับ รดน้ำทุกวันเลยนะครับถ้าแดดแรงๆพี่น้องครับยามเช้าก็มารดนะครับ มันจะช่วยได้พี่น้องนะครับ ขอแค่ว่า ไม่ปล่อยให้ดินมันแห้งนะครับเหมือนการทำดอกพี่น้อง ไม่ปล่อยให้ดินแห้งนะครับไม่ปล่อยให้รากแห้งนะครับ ชวนชมก็รากก็จะไม่เสียหายนะครับพี่น้อง แต่ถ้าเราลงปลูก ลงปลูกใหม่ๆพี่น้องครับเราจำเป็นจะต้องกลบรากไปก่อนนะครับ จริงๆเราต้องปิดให้หมดเลยพี่น้องครับ กลบรากก่อนพี่น้องนะครับเดี๋ยวเราค่อยมา ค่อยมากวาดดินด้านบน ออกมาทีละนิดนะครับเพื่อการโชว์รากพี่น้องนะครับ เราจะต้อง เราจะต้องรดน้ำพี่น้องนะครับถ้าเราไม่ใช้สแลนนะครับเราจะต้องรดน้ำทุกวันนะครับ อย่างไม้ตัวนี้พี่น้องครับเนี่ยนะครับ ก็ถึงเวลาที่ผมจะ เอาสแลนออกแล้วนะครับพี่น้องครับเมื่อไม้แข็งแรงดีแล้วนะครับพี่น้องนะครับ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไป ใช้สแลน ไปคุมไว้นะครับสำหรับราก แล้วก็เปิดรากได้เลยพี่น้องครับนะ เปิดรากได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับพี่น้องครับนี่ เปิดมารากเขาก็จะเขียวพี่น้องครับ แล้วก็สามารถโชว์รากได้เลยนะครับพี่น้องครับนี่ สำหรับสายพันธุ์ที่ เราเลี้ยงไว้เพื่อโชว์โขดโชว์รากนะครับไม่ว่าจะเป็นรากธรรมชาติ หรือรากตะขาบนะครับพี่น้องครับ ชวนชมก็ปัจจัยหลักๆก็ไม่มีอะไรมากพี่น้องครับนะ ต่อให้ไม่มีให้ไม่ให้ปุ๋ยก็สวยได้นะครับพี่น้อง หลักๆก็คือแสงแดดพี่น้องครับนะ แสงแดดน้ำปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยนี่ใส่รอบเดียวก็ได้พี่น้องจบเลยนะครับ ถ้าไม่มีออสโมโคสก็ไม่ต้องไปดิ้นรนหาพี่น้องนะครับ เอาปุ๋ยขี้วัวขี้ควายเราน่ะ หรือปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดก็ได้พี่น้องนะครับ ถ้าเป็นขี้ไก่อัดเม็ดพี่น้องครับเอามาโรยด้านบนเลยนะครับ เอามาโรยด้านบนนะพี่น้องครับอย่าเอาลงไปไว้ด้านล่างนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ สำหรับใครที่เขาขายนะครับพี่น้องครับเขาอาจจะผสมดินมามั่งนะครับ ยากพี่น้องนะครับ ที่จะมีขี้ไก่ล้วนๆ ผสมดินมาพี่น้องครับนะ แต่การใช้ก็คือเราจะต้องเอามาไว้ ด้านบนกระถางนะครับพี่น้องครับสำหรับปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ มันเป็นแก๊สนะครับพี่น้องมันเป็นแก๊ส พูดถึงเรื่องปุ๋ยขี้ไก่พี่น้องครับเอาไปใส่นาข้าวดีกว่า ยกนิ้วให้เลยพี่น้องความสวยนะครับ อันนี้ผมเปิดสแลนออกได้เลยพี่น้องครับนะ เป็นไม้ที่เปลี่ยนดินให้พี่น้องเปลี่ยนดินให้เฉยๆนะครับ ไม่ได้เอาขึ้นมาแขวน ครับแล้วก็มีร่องรอยของการ ตัดรากส่วนเกินออกไปนะครับ นี่ขนาดยกสูงแล้วพี่น้องครับนี่นะครับ ก็สำหรับชวนชมที่เราต้องการโชว์รากโชว์โขดนะครับพี่น้องครับ แรกๆเลยนะครับปลูกแล้วก็พยายาม ไม่มีสแลนก็ เอามะพร้าวสับพี่น้องนะครับไปคุมไว้ก่อนนะครับ เราจำเป็นจะต้องคุมนะครับพี่น้องครับเนี่ยเห็นไหมครับนะ คุมไว้ก่อนพี่น้องนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดทีหลังนะครับ ไม่เช่นนั้นนะครับรากมันจะไหม้นะครับพี่น้อง ชวนชมต้นนี้ก็แข็งแรงแล้วพี่น้องครับนะผมเปิดโชว์ได้แล้วนะครับ ต้นนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นไม้แต่งต้นแรกเลยนะพี่น้องครับ ต้องการทรงสูงพี่น้องแต่เป็นรากตะขาบทรงแท่งทรงจรวดนะครับ ผมเลือกที่จะจริงๆมันได้ยาวกว่านี้พี่น้องครับแต่ผมไม่เอาแล้ว ผมเลือกที่จะเอาแค่นี้นะครับนี่พี่น้องครับสำหรับชวนชมที่โชว์โขดโชว์รากนะครับพี่น้องครับ ถ้าเราปล่อยดินแห้งเลยนะครับผลเสียตามมาแน่นอนนะครับผม อย่าไปปล่อยให้น้ำมันแห้งนะครับพี่น้อง ชวนชมจะต้องรดน้ำบ่อยๆพี่น้องครับนะไม่ ต่อให้เรารดทุกวันก็ได้พี่น้องเรารดในขีดจำกัดพอดีพอดีนะครับ ไม่งั้นรากมันจะไหม้นะครับพี่น้องครับ สำหรับชวนชมที่ชอบโชว์โขดโชว์รากนะครับ ต้นนี้เหมือนกันพี่น้องครับนี่ เมื่อก่อนนี่นะครับพี่น้อง เมื่อก่อนผมก็ปลูกแบบ คลุมไว้หมดเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ผมใช้สแลน คลุมเอาไว้นะครับหลังๆมาผมก็มาเปิดออกพี่น้อง ถ้าผมปล่อยเอาไว้นะครับพี่น้องครับ บางเส้นก็ยังเล็กอยู่พี่น้องนะครับ ถ้าผมปล่อยไว้รากมันก็จะไหม้นะครับพี่น้องครับ ตอนนี้เปิด นะครับเปิดได้แล้ว ก็อาศัยว่าเขามีใบเยอะนะครับพี่น้องครับ ไม้ต้นนี้นะครับ เขามีใบเยอะพี่น้องนะครับ ยังไม่ได้แต่งทรงเลยพี่น้องครับนะ ในความคิดพี่น้องครับดูจากโครงสร้างของไม้ ต้นนี้ก็คือ ผมจะทำทรง ต้นคริสต์มาสนะครับพี่น้องครับ ยอดแหลมๆนะครับพี่น้อง ฝั่งนี้ยัง ใบยังไม่ถึงพี่น้องครับนะ ก็ต้องปล่อยไปก่อนนะครับ และอีก และอีกอย่างหนึ่งพี่น้องครับสำคัญมากๆเลยพี่น้องนะครับ คนมือบอนมีเยอะพี่น้องนะครับ คนมือบอน ผมทำไม้เมื่อก่อนพี่น้องครับผมเอาไปทำอยู่หน้าบ้านนะครับ หยิบไปทีละต้นสองต้นพี่น้องเฝ้าร้านด้วยขายของไปด้วยพี่น้องครับ คนมือบอนพี่น้องนะครับ ชอบมาจับมาบีบจนชมเรานะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แม้แต่ตัวเราเองก็เหมือนกันพี่น้องครับอย่าไปบีบเล่นนะครับพี่น้อง ใครที่ปลูกชวนชมนะครับ ชอบไปจับกิ่งแล้วก็บีบดูอย่างนี้นะครับพี่น้องครับ บีบแรงๆนี่ช้ำนะครับเน่าเอาอีกนะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ กระถางมันเล็กไปพี่น้องครับนะสำหรับการเลี้ยงชวนชมพี่น้อง ชวนชมมันโตตามกระถางนะครับพี่น้องครับรากมันจะไปเต็มกระถางเลยนะครับ กระถางเล็กมันก็โตแค่นั้นแหละพี่น้องครับอย่างต้นนี้เนี่ยนะครับ มันควรจะเป็นกระถางที่ใหญ่กว่านี้นะครับพี่น้อง สวยแล้วนะครับพี่น้องครับไม้ต้นนี้พี่น้อง ก็ใจเย็นๆพี่น้องครับนะ ปลูกไม้สไตล์ผมนะครับพี่น้องครับปลูกไปเรื่อยๆใจเย็นๆพี่น้องนะครับ ถึงเวลาถอนถอนขึ้นมาแขวนไว้แขวนไว้นะครับ อย่างหน้าฝนพี่น้องครับนี่ ควรจะไล่ถอนไม้นะครับบางต้นผมต้องถอนแล้วพี่น้องครับไม่ควรปล่อยทิ้งเอาไว้หรอก เดี๋ยวสัก ฝนช่วงฝนหนักๆมามันจะลำบาก แล้วก็หน้านี้พี่น้องครับช่วงฝนอย่างนี้นะ พี่น้องไม่ต้องไปสนใจกับการริดใบนะครับพี่น้องครับปล่อยมันไปนะครับ อย่างน้อยมันก็ มีใบเพื่อกรองน้ำฝนให้เราได้นะครับ ก็ไม่แนะนำพี่น้องนะครับปล่อยเขาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ฝนมันเบาลงก่อนพี่น้องครับนะ ถ้าอยากริดใบชวนชมก็แนะนำถอนขึ้นมาเลยนะครับ ริดใบเสร็จถอนเลยนะครับเอาไปแขวนไว้พี่น้อง ล้างรากให้สะอาดเอาไปแขวนไว้นะครับ แล้วเราค่อยมาปลูกช่วงที่ฝนมัน เหลือน้อยนะครับพี่น้องครับ ช่วงปลายฝนต้นหนาวพี่น้องนะครับเราก็เอามา ปลูกลงเหมือนเดิมนะครับทีนี้ชวนชมก็ พร้อมแล้วนะครับที่จะมีดอกนะครับ เพราะว่าชวนชมดอกจะเยอะก็ช่วงหน้าหนาวนะครับพี่น้องครับ ก็ประมาณนี้พี่น้องครับนะสำหรับ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนที่ชอบโชว์รากโชว์โขดนะครับ อย่าไปปล่อยให้น้ำมันแห้งนะครับพี่น้องครับจะต้องเอาน้ำไปรดรากมันด้วยนะครับ น้ำแห้งในกระถางก็ไม่ได้พี่น้องนะครับ พยายามรดน้ำเขานะครับเอาน้ำไปฉีดล้างรากเขาด้วยนะครับ เดี๋ยวรากมันจะเหี่ยวไหม้ไปนะครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ ชวนชมของเรานะครับพี่น้องครับเราปลูกมาแล้วก็รักมันนะชอบมันนะ ก็เอาน้ำไปรดมันมั่งนะครับถ้าอยากโชว์โชว์รากโชว์โขดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวรากมันจะเสียนะครับพี่น้องครับ อย่างไม้ผมนะครับเนี่ยผมก็ดูแลของผมไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง โชว์รากโชว์โขดกันไปนะครับ นี่นะครับผมพี่น้องครับ โชว์รากโชว์โขดนะครับพี่น้อง ชวนชมผมนี่ตั้งไว้หน้าบ้านไม่ได้พี่น้องครับเอาไว้หลังบ้านอย่างเดียวนะครับ ตั้งไว้คืนเดียวพี่น้องครับหายแน่นอน หน้าบ้านนะครับพี่น้องเห็นไหม ต้นนี้จะต้องเอาสแลนมาคลุมไว้พี่น้องครับนี่ รากยังบอบบางเกินไปนะครับ เดี๋ยวมันจะเน่าพี่น้องผมต้องคลุมไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียหายนะครับพี่น้องครับ ใกล้จะได้ถอนแล้วพี่น้อง เสร็จสับเรียบร้อยแล้วแหละพี่น้องครับนะผมก็วางไว้ นั่นเป็นระเบียบพี่น้องครับนี่ นี่นะครับผม การโชว์รากโชว์โขดพี่น้องนะครับ พยายามดูแลเรื่องของรากให้ดีนะครับเอาน้ำไปฉีดเอาน้ำไปรดนะครับ หรือใช้สแลนคลุมไว้ก่อนนะครับ ถ้าการถ้าเราเปิดออกมาแล้วนะครับเราจะต้อง พยายามรดน้ำทุกวันทุกวันพี่น้องเพื่อไม่ให้รากเขาแห้งนะครับไม่งั้นมันจะเหี่ยวแห้งไปนะครับสำหรับรากชวนชมนะครับ รากมันจะเน่าพี่น้องนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการดูแลรากชวนชมนะครับผม ก็ลาไปก่อนพี่น้องครับนะเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องขอบคุณทุกท่านครับผมนะ ผิดพลาดประการใดขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านอีกเหมือนเดิมนะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ